พบกับตะกรวด ตำรวจ เอาเหรอ
พบกับ ของลับของตำรวจ สายลับของตำรวจฮะ ท่านผู้กำกับการตำรวจนคร
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบ้านสวยๆ อยู่ในเขตใจกลางอมตะซิตี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะบอกว่าบ้านตรงนี้เป็นทำเลทองเลยนะครับ เป็นบ้านทาวน์โฮมมีหลายร้อยยูนิตมากๆเลยนะครับ เป็นโครงการที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็อยู่ติดเขตใจกลางอมตะซิตี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ในละแวกนี้เขตนี้เลยนะครับ ในเขตอมตะซิตี้นี่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านทาวน์โฮมสุดพรีเมียมเลยนะครับ ชื่อโครงการโอเชียนเจฟอเรสนะครับ อยู่บนเนื้อที่ หกสิบเก้า ไร่นะครับ มีบ้านทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ หลังนะครับ ย้ำนะครับ มีบ้านทั้งหมดอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ หลังครับ มีบ้านเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในระบบของโครงการนี่มีสาธารณูปโภคครบครันด้วย ถนนเมนหลักก็ใหญ่นะครับ แล้วก็มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ตรงนี้ใหญ่มากกว่าหนึ่งไร่นะครับ ที่ดูจากสายตาด้วยตาเปล่านะครับ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วย แล้วก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นโครงการใหญ่มากๆเลยนะครับ บนเนื้อที่ หกสิบเก้า ไร่นะครับ คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ ตรงอ่าฮัลโหลครับ คนไหนที่โทรเข้ามาเดี๋ยวเราติดติดต่อกลับนะครับ ขณะนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆนะครับ จะบอกว่าอยู่ติดกับนิคมอมตะซิตี้เพียงแค่ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ดูนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายมากเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันดีกว่านะครับ บอกว่าเป็นโครงการใหญ่มากๆเลยนะครับ เอกลักษณ์ของที่นี่คือมีรูปม้าบินอยู่ด้านหน้านะครับ ดูนะครับ มีม้าตัวใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาหลอดมา ไปลองจิ้มดูว่าฤทธิ์ดีไหม <laughs> อ่ะนี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันดีกว่า จะบอกว่าด้วยความที่เป็นโครงการใหญ่นะครับ ดังนั้นเดินไม่ไหวนะครับ เดินไม่ไหวนะครับ เลยต้องใช้รถเข้าไปในโครงการนะครับ เพราะว่าโครงการนี้มีเนื้อที่ถึง หกสิบเก้า ไร่เลยครับ อ่าลืม คุณเปิ้ลสวัสดีครับ อ่า เดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านนะครับ ไป ไปเลยครับผม ค่อยๆไปนะครับ อ่า ด้วยความที่เป็นโครงการใหญ่มากๆนะครับ ดูนะครับ มีบ้านอยู่ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ หลังเลยนะครับ แล้วก็ระบบโครงการนี้ก็มีระบบ Security อย่างดีนะครับ มีระบบรปภเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีระบบ ไม้กั้นนะครับ ไม้กั้นรถยนต์ด้วย แล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ ดูนะครับ มีกล้องวงจรปิดรอบโครงการเลย เป็นโครงการใหญ่มากนะครับ แล้วก็บ้านตรงนี้ก็ราคาย่อมเยา ของแถมเยอะนะคุณเปิ้ลเนาะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ นี่เหมาะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ในละแวกเขตอมตะซิตี้เลยนะครับผม จะบอกว่าตรงนี้ทำเลตรงนี้ใกล้กับตรง บริเวณตรงไหนบ้างเอ่ย จะบอกว่าตรงนี้ใกล้กับตลาดนัดมาบยางพรนี่เดินทางเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับวัดมาบยางพร ใกล้กับโรงเรียนมาบยางพรนะครับ แล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลปิยเวชนะครับ ตรงนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนี่เดินทางเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรงพยาบาลอินเตอร์เมดิคอลแคร์นะครับ แล้วก็ใกล้กับตลาดสดสะพานสี่แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนบ้านมาบยางพรพิทยาคมนะครับ แล้วก็ใกล้กับวัดมาบยางพรอัสดารามนะครับ วัด วัดสะพานสี่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เดินทางเพียงแค่สามกิโลเมตรเองนะครับ โอ้โห อยู่ใกล้แหล่งชุมชนมากๆเลยนะจ๊ะตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็ใกล้วัดมาบเตยเดินทางเพียงแค่สี่กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนสวนกุหลาบ แล้วก็เดินทางไปวัดไพศาลวัดสันติคีรี ตรงนี้ก็เดินทางเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงที่บอกนะครับ บ้านเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการใหญ่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะพาชมกันแบบทัวร์ๆบนรถยนต์กันเลยนะครับ อ่ะ ยังไม่หมดอีกนิดนึง จะบอกว่าตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ในเขตนิคมเลยนะครับ ตรงเนี้ยในเขตนิคมอมตะซิตี้เลย เพราะว่าตรงนี้อยู่ติดนิคมอมตะซิตี้เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับนิคมสยามอีเทิร์นนะครับ แล้วก็ใกล้กับนิคมอีเทิร์นซีบอร์ดเดินทางเพียงแค่สามกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าจะเดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะบ่อวินนี่ สิบนาทีก็เดินทางประมาณเพียงแค่สิบนาทีเองจ้ะ แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองก็สิบนาทีเหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group นะครับ นี่นะครับนี่ อันนี้จะเป็นสวน สวนสาธารณะเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลานออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นเด็กเล่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะครบถ้วนมากมายเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการใหญ่มากๆเลย เนื้อที่ส่วนกลางนี่ใหญ่กว่าหนึ่งไร่นะครับ บอกไว้เลยครับ เฉพาะ เฉพาะแค่เนื้อที่ส่วนกลางนี้ก็มากกว่าหนึ่งไร่แล้วนะครับ แล้วก็อ่ะเราย้อนกลับมาอีกนิดนึง จะบอกว่าตรงนี้นะครับ บ้านมีอยู่สองหน้าตานะครับ แล้วก็มีบ้านอยู่ สเปคหนึ่ง ตรงนี้ อ่ ตรงนี้นะครับ จะมีบ้านหน้าตาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ อ้าว เหมือนอันนี้จะหายไปสเปคสเปคเท่าไหร่เอ่ยครับคุณเปิ้ล อ่าสเปคยี่สิบสี่ตารางวาอีกสเปคหนึ่งคือ อ่าแล้วก็อีกสเปคหนึ่งคือสามสิบสองตารางวานะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี่สเปคคือสองนอนหนึ่งน้ำนะครับแล้วก็หนึ่งที่จอดรถนะครับจะมี อ่านี่นะครับหน้าตาบ้านจะมีเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาบ้านนี่ก็คือบ้านเนี่ยจะสเปคเท่ากันหมดนะครับแต่ว่าหน้าตาบ้านจะมีให้เลือกหลายแบบนะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ามีให้เลือกหลายแบบเลยแล้วก็หน้าตาบ้านก็จะสวยนะครับเป็นทาวน์โฮม ชั้นเดียวนะครับสองนอนหนึ่งน้ำแล้วก็หนึ่งที่จอดรถนะครับดูนะครับ จะบอกนี่อันนี้คือบ้านว่างพร้อมโอนเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะจะบอกว่าช่างนี่เขาก่อสร้างไปด้วยแล้วก็ขายไปด้วยนะครับทางทีมงานนี่เขาก่อสร้างไปด้วยแล้วก็ขายไปด้วยดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเข้ามาแล้วจะหลุดจองไม่ได้ทำเลสวยนะครับเรามาสามารถเลือกหลังได้เลยแล้วก็ในบริเวณของโครงการเนี่ยก็จะมีลูกบ้านเข้ามาพักอาศัยอยู่ด้วยแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่าน่าจะอยู่เกินครึ่งแล้วนะเนี่ยดูดูแล้วก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าทางโครงการก็ยังมีพื้นที่ต่อต่อเติมสร้างบ้านเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่นะครับสวนสาธารณะใหญ่ๆเลยแล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วยตรงนู้นเห็นไหมครับมีเด็กน้อยนั่งเล่นอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านตัวอย่างนะครับเป็นบ้านสวยๆที่ทางโครงการเขาตกแต่งแล้วก็ออกแบบไว้เป็นแนวทางเผื่อลูกบ้านที่เข้ามาซื้ออาศัยบ้านอยู่ที่นี่แล้วอาจจะแบบว่าเออสวยเดี๋ยวเอาก๊อปปี้แต่งเป็นตามแนวทางได้เลยอันนี้คือจะบอกว่าบ้านทำสไตล์หรูหรามากเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่าอ่ะ อึ๊บลงตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะ ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังตัวอย่างนะครับนี่นะครับจะบอกว่าด้วยความที่เป็นโครงการใหญ่นะครับจะมีพื้นที่ส่วนกลางค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับถนนเมนหลักนี่นะครับที่ผมแพนกล้องนะถนนเมนหลักตรงนี้คือกว้างถึงสิบสองเมตรเลยนะครับดังนั้นรถยนต์อะไรนี่คนไหนลูกบ้านที่มีรถหลายคันนี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าไม่มีที่จอดรถนะครับรถนี่สามารถจอดได้เฉพาะทางเมนหลักนี่ก็เยอะแยะเลยนะครับ ตรงตรงนี้ถนนเมนหลักนี่กว้างสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นถนนเมนรองนะครับเมนรองนี่ก็ กว้างสิบเมตรครับผมดังนั้นถ้าเราจะเอารถยนต์จอดหน้าบ้านรถที่สัญจรผ่านไปมาก็ยังเดินทางแบบผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับตรงนี้จะบอกว่าโครงการใส่ใจทุกรายละเอียดมากๆเลยนะครับมาคุณเปิ้ลเรามาชมบ้านกันดีกว่าตรงนี้นะครับตรงนี้หน้าบ้านจะกว้างแปดเมตรเนาะตรงนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างเป็นหัวมุมเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้เป็นหลังหัวมุมหน้าบ้านจะกว้างแปดเมตรนะครับแล้วก็ลึกถึงสิบเจ็ดเมตรแต่ถ้าไม่หัวมุมนี่จะกว้างหกเมตรแล้วก็ลึกสิบเจ็ดเมตรเนาะ อ่าสวัสดีอีกรอบนะครับคุณเปิ้ลสวัสดีสองรอบไปเลยวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันดีกว่าอันนี้ก็เป็นประ ประจกอ่าเป็นประตู บานเปิดเนาะตรงนี้เนาะอ่าบานเปิดเป็นบานเหล็กนะครับ ตรงนี้ อุป อุปกรณ์วัสดุอะไรก็แข็งแรงทนทานนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันสบายๆเลยเนาะ อ่าแล้วก็ตรงนี้เราสามารถต่อเติมด้านอ่าตัวบ้านได้นะครับ อย่างบ้านหลังข้างๆนี่เขาก็ต่อเติมนะครับ นี่นะครับ ต่อเติมได้สวยๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วกง ตรงหน้าบ้านนี่ก็จะปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่าไป เดี๋ยวเราไปชม อ่าเราไปชมภายในตัวบ้านกันดีกว่า จะบอกว่าที่นี่นะครับ เป็นโครงการที่เราอยากขายมากๆเลยนะครับ เรามากันสองรอบแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่าแต่รอบนั้นอาจจะยังพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะครับปัดโธ่ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวบ้านกันดีกว่า อันนี้จะเป็นส่วนของห้องโถงนะคุณเปิ้ลเนาะอ่ะลืมย้อน ลืมย้อน ลืมย้อนไปนิดนึง ตรงนี้เป็นประตู หน้าต่างบานสไลด์นะครับ เป็นประตูบานสไลด์นะครับ เป็นกระจกตัดแสงอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้เนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่า นี่นะครับ แล้วพอเข้ามาในบ้านปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องโถงน้องคุณเปิ้ลเนาะ ห้องโถงใหญ่ๆเลยเนาะตรงนี้เนาะ อ่า อยู่ที่ตกแต่ง
อลังการที่สุด
แล้วก็ดีไซน์ยังไงให้มันหรูหราสวยทันสมัยนะครับ จะบอกว่าตรงนี้ทำสวยแล้วก็ดู โมเดิร์นมากเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องนอนกันดีกว่านะครับ อ่ะ คุณเปิ้ลนำหน่อยครับ
ซ้ายมือเลยค่ะ
อ่า อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งเนาะ โอ้ตกแต่งได้อย่างหรูหราอลังการมากเลยเนาะ ดูนะครับ ดู chandelier นะครับเนี่ย โอ้โห น่าขโมยมากอะเนาะ
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยค่ะ
เออ โอ้โหแพง chandelier นี่น่าจะแพงมากเลยอะ
สุดยอดไปแล้ว
<laughs> มูลค่านี่หายห่วงเลยนะครับ ตรงนี้
แพง
อืม แพงครับ เป็นแสนนะจ๊ะ
แพงกว่าแอร์ใช่ไหม
อ่า แพงกว่าแอร์อีกนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะได้เป็นประตูหน้าต่างบานสไลด์เนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่า เปิดรับลมรับแสงนู่นนี่นั่นสบายๆเลย โอ้ โดนใจมากๆเลย อ่ะ เรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับ อืม แต่งรูปแบบสไตล์เดียวกันเลยนะครับ เนี่ย เป็น chandelier ใหญ่ๆเหมือนเดิมนะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ใหญ่โตอลังการงานสร้างเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย
ยอดเลย
อืม ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่างกระจกบานสไลด์นะครับ เปิดรับลมรับแสงรับอากาศเย็นๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะ โอ้โห โดนใจมากๆเลย มา เอาไปหนึ่งว้าวแล้วกัน เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องน้ำกันต่อดีกว่า เอาคุณเปิ้ลเปิดห้องน้ำให้ดูหน่อยครับ อ่า อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่หนึ่งเนาะ ก็จะมีห้องเดียวเนาะ อ่า เพราะว่าสเปคของบ้านคือสองนอนแล้วก็หนึ่งน้ำนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะปูกระเบื้องให้สูงเลยนะครับ จะบอกว่าบ้านตรงเนี้ยอากาศถ่ายเทดีมากเลยเนาะ เพราะด้วยความที่หลังคาค่อนข้างโปร่งมากๆนะคุณโป้งเนาะ อ่า คุณเปิ้ลเนาะ
ฝ้าเพดานสูง
อ่า เพดานค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ ดังนั้นอากาศจะถ่ายเทดีมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับ ตรงนี้ก็ไว้วางใจได้เลยนะครับ แล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในการใช้งานไว้เพียบพร้อมเลยนะครับ ตรงนี้พร้อมเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่า ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอแพนกล้องอีกนิดนึงดูนะครับ ด้วยความที่หลังคา เพดานสูงเนาะอ่าเพดานสูงนะครับ
เพดานค่ะใช่
อ่า เพดานค่อนข้างสูงนะอากาศก็จะค่อนข้างโปร่งมากๆเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
สวยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหลังบ้านกันต่อดีกว่า อันนี้เป็นส่วนของหลังบ้านหลังบ้านนี่ก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเนาะ แล้วก็วายสายท่อ น้ำเสียท่อระบายน้ำทิ้ง เราสามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าได้เลยเนาะตรงนี้เนาะ แล้วก็ติดตั้งพวกปลั๊กฟงปลั๊กไฟอะไรมาให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อ่า นี่นะครับ นี่ เปิดปลั๊กไฟนะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของบ้านทุกหลังนี่จะได้ถังสำรองน้ำทุกหลังเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ก๊อกนงก๊อกน้ำอะไรก็ติดตั้งไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้วนะครับ จะบอกว่าตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้เลยนะครับ เหมาะเลยครับ เพราะว่าเดินทางใกล้มากแค่หนึ่งกิโลเมตรเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นอมตะซิตี้ธรรมดาหรือว่าเป็นอมตะซิตี้โซนจีนก็เหมาะมากนะครับ ที่จะซื้อบ้านตรงนี้อยู่เนาะ แล้วก็จะบอกว่าค่าผ่อนบ้านตรงนี้ก็ราคาเบาๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ ใช่ผ่อนเท่ากับเช่าเลยนะครับ ตรงนี้ทุกการเดินทางแล้วก็ ลักษณะของโครงการนี่ สวยแล้วก็เหมาะสมกับ อยู่ในคนในพื้นที่นี้เลยเนาะที่ทำงานในละแวกนี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานในเขตนิคมนิคมอมตะซิตี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแจ้งรายละเอียดกันดีกว่าเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ะ ลืมหมวกลืมหมวกหรือเปล่าอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวย้อนกลับไปเอาเนาะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแผนกล้องนี้ดีกว่าเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นทาวน์โฮมสุดพรีเมียมเลยนะครับ อยู่ในเขตใจกลางอมตะซิตี้เลย ชื่อโครงการโอเชียนเจฟอเรสนะครับ อยู่บนเนื้อที่ หกสิบเก้า ไร่นะครับ มีบ้านทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ หลังนะครับผม จะบอกว่าตรงนี้เหลือพร้อมโอน เป็นหลักร้อยนะคุณเปิ้ลเนาะ เพราะว่าบ้านอยู่ในระหว่างก่อสร้างด้วยนะครับ แล้วก็ในโครงการนี้ก็ลูกบ้านก็จะเข้ามาพักอาศัยอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าบ้านนี้ก็เหลือพร้อมโอนหลายหลังเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้มีสาธารณูปโภคครบครันนะครับ มีระบบรปภเฝ้า มีกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็มีระบบไม้กั้นด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะที่เราเข้ามาครับ อ่า แล้วก็ถนนเมนหลักนะครับ ตรงนี้กว้างถึง สิบสอง เมตรเลยนะครับ แล้วก็ลึกถึงสิบอ่ากว้างถึง สิบสอง เมตรเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นเมนรองนี่จะกว้าง สิบ เมตรจ้ะนี่นะครับ ตามกล้องแผนเลยนะครับ แล้วก็มีสวนสาธารณะใหญ่ๆนะครับ ส่วนกลางมีสนามเด็กเล่นด้วยตรงนี้ก็มีพื้นที่มากกว่าหนึ่งไร่เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่าเป็นสนามเด็กเล่นแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนด้วยนะครับ
โปรโมชั่นเลยไหม
โอ้โห เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวหาก่อน ปึ๊บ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  หาซาวก่อนอ่า บ้านนี้จะมีให้เลือกหน้าตาอยู่หลายแบบเนาะคุณเปิ้ลเนาะสองแบบเนาะอ่าจะมีบ้านให้เลือกอยู่หน้าตาอยู่สองแบบนะครับแล้วก็จะมีหลังหัวมุมแล้วก็ไม่หัวมุมเนาะ
สองแบบ
จะมีพื้นที่ยี่สิบสี่ตารางวานะครับแล้วก็พื้นที่สามสิบสองตารางวาที่กล่าวมานี่คือสองนอนหนึ่งน้ำแล้วก็หนึ่งที่จอดรถนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
หน้าบ้านกว้างสิบแปดเมตรนะครับแล้วก็ลึก
เฮ้ย
อ่าหน้าบ้านกว้างแปดเมตรแล้วก็ลึกสิบเจ็ดเมตรครับอ่าพูดผิดนะครับผมอ่า
ค่ะขอโทษ
ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้กับอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้ใกล้กับตลาดนัดมาบยางพรนะครับใกล้กับวัดมาบยางพรนะครับใกล้กับโรงเรียนมาบยางพรนะครับแล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลปิยเวชนะครับตรงนี้เดินทางเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรงพยาบาลอินเตอร์เมดิคอลแคร์นะครับแล้วก็ใกล้กับตลาดสดสะพานสี่นะครับแล้วก็ใกล้กับโรงเรียนมาบยางพรพิทยาคมตรงนี้เดินทางเพียงแค่สามกิโลเมตรนะครับแล้วก็อีกนิดนึงใกล้กับวัดลาดอัสดารามนะครับวัดสะพานสี่ตรงนี้ก็เดินทางเพียงแค่สามกิโลเมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับวัดมาบเตยเดินทางเพียงแค่สี่กิโลเมตรใกล้กับโรงเรียนสวนกุหลาบแล้วก็ถ้าหากว่าจะเดินทางไปวัดไพศาลวัดสันติคีรีตรงนี้ก็เดินทางประมาณเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับย้ำเลยนะครับใกล้กับนิคมอมตะซิตี้ตรงนี้เดินทางเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็ใกล้กับนิคมสยามอีสเทิร์นนิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับเดินทางเพียงแค่สามกิโลเมตรนะครับแล้วถ้าหากว่าจะเดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะบ่อวินแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองสามสิบหกนะครับตรงนี้ก็เดินทางเพียงแค่สิบนาทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดในในส่วนของโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่าโปรโมชั่นนี่คือหนึ่งฟรีโอนนะครับแล้วก็สองฟรี จำนองนะครับผมแล้วก็สามฟรีภาษีธุรกิจ ที่กรมที่ดินนะครับแล้วก็สี่ฟรี ภาษีนะครับท้องถิ่นที่กรมที่ดินนะครับแล้วก็ฟรีภาษีบุคคลธรรมดาที่กรมที่ดินนะครับแล้วก็ฟรีเงินจองนะครับแล้วก็ฟรีเงินทำสัญญาขอโทษนะครับเดี๋ยวเราโทรกลับนะครับ เดี๋ยวสายที่โทรเข้ามาเดี๋ยวเราโทรกลับนะครับขณะนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ฟรี อ่าถึงไหนแล้วฟรีเงินทำสัญญานะครับแล้วก็ฟรีแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับแล้วก็ฟรีผ้าม่านทั้งหลังนะครับแล้วก็ฟรีปูหญ้าหน้าบ้านนะครับแล้วก็ฟรีแท้งน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ อ่าแล้วก็ถังสำรองน้ำเนาะคุณเปิ้ลเนาะอันเดียวกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ฟรีปูกระเบื้องหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับจะบอกว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนี่บ้านทุกๆหลังนะครับ อ่าบ้านทุกๆหลังหลังจากปิดโครงการนี่ได้ได้ลุ้นรถสามคันเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือลุ้น Benz ซี แอล เอ สองร้อยนะครับแล้วก็ลุ้น Honda Civic นะครับแล้วก็ลุ้น Toyota ซี เอช อาร์ นะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี่รถทั้งสามคันนี้ จะต้องได้กับลูกบ้านคนใดคนหนึ่งแน่นอนเนาะที่อยู่ในนี้เนาะอ่ารถทั้งสามคันนี้ถูกมอบอ่าทางโครงการนี้มอบให้กับลูกบ้านที่อยู่ในนี้แน่นอนเลยครับหลังจากที่ปิดโครงการเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีของแถมพิเศษเพิ่มเติมที่จองผ่านพวกเราทีมงาน Home for You มอบเพิ่มพิเศษให้อีกนะครับอีกเจ็ดรายการจ้ะหนึ่งแถมชุดผ้านวมชุดใหญ่ให้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็สองแถมหม้อทอดไร้น้ำมันให้นะครับแล้วก็สามแถมหม้อตุ๊กกี้ชุดใหญ่ให้อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็สี่แถมพัดลมฮาตาลีตัวใหญ่ให้อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ห้าแถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับแล้วก็หกแถมกระติกน้ำร้อนนะครับแล้วก็เจ็ดแถมชุดมีดทำครัวนะครับโอเค มา วันนี้ อี พี เราค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมหาซาวก่อน
แถมเยอะมากเลยเนาะ
จะบอกว่าของแถมเยอะมากๆเลยทั้งในส่วนของโครงการแล้วก็ส่วนที่เราให้เพิ่มเติมอีกเนาะผ่านพวกเราทีมงาน Home for You
อ่านจนเจ็บ คอ
Property Group ด้วยนะครับอ่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบสนใจก็สามารถโทรที่เบอร์ด้านล่างของไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถรับชมจากเพจของ Home for You ที่ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างของไลน์ได้เลยนะครับมามามา แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่อยากเหลือเงินทำทุนอยากผ่อนไม่แพงอยากได้บ้านทำเลใกล้ที่ที่ทำงานนะครับแบบไหนยังไงนะครับถือสลิป สามถึงหก เดือนมาคุยกับเราได้เลยนะครับแล้วก็ท่านที่อยากมีบ้านนะครับแต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสต์นะครับ ที่โทรเข้ามาเดี๋ยวเราโทรกลับนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ ถึงไหนเลยโอ้ตายแล้วแล้วสำหรับท่านที่ที่เครดิตดีผ่อนปกติแต่ภาระเยอะนะครับผ่อนหลายทางอยากรวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวนะครับเราก็ยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับเพียงท่านแนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเรานะครับรับค่าแนะนำไปเลย หนึ่งหมื่น บาทเรามีคติประจำใจในการทำงานมีอยู่สามอย่างนะครับหนึ่งจริงใจสองจริงใจสามจริงใจแล้วก็สี่วันนี้ผมอ้วนมากๆเลยนะครับวันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ขอจบ อี พี ไว้ที่ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับอยากขายแต่อยากขายมาเด้อมาเด้อคนไหนชอบก็โทรมาติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างของไลน์ได้เลยนะครับหรืออยากได้บ้านตรงไหนพื้นที่ไหนยังไงนู่นนี่นั่นนะครับมาชมที่เพจของ Home for You ได้เลย ตุ้ย <laughs> มีนะฮะได้ลูกค้ากับทุกๆคนจ้า